ได้ข่าวว่ามีแผน2ครับ
แผนสองตรงนี้เลย
อันนี้คือท่าตามสบายพักใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ท่าหย่อนไข่ เลยครับ
แรงสิบเลยครับแรงสิบอย่างนี้คือเลี้ยวกลับครับเลี้ยวกลับ
ปั่นไม่ไหวครับ อันนี้ชาวต่างชาติเหรอครับเนี่ย เป็นไงครับคุณโมด เราก็หิวมากเราก็เหนื่อยเราก็เลย นี่เรากำลังจะเดินทางนะครับ จากสารกลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ กลุ่มปั่นจักรยานทัวริ่งนะครับกำลังเตรียมพร้อมนะครับ ที่เราปั่นจักรยานจากฉะเชิงเทรานะครับ
คืน
ที่ปราจีนบุรี
เมื่อคืนผมจะนอนแล้วนะ
ผ่านทับลานนะครับ
ผมไม่
ระยะทางอยู่ที่ประมาณ180 กิโลนะครับ เดินทางแล้วครับ เราปั่นจักรยานแต่จะตอนตี 5นะครับ กำลังจะออกเดินทางจากฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เรา ปั่นไปถึงน่าจะอำเภอพนมสารคามนะครับปตท.แรกของพนมสารคาม เราก็มาจอดพักครับ สัก5 นาที10 นาทีครับ ก็ เตรียมตัวทำใจที่เรากำลังจะปั่นทางไกลนะครับ ตอนนี้ครับหัวหน้าทริปคุณการครับ คุณคิดว่าคุณจะไปถึงกี่โมงครับ
ยัน เมื่อกี้เขาบอกว่าเที่ยงถึงเวโรนา ว้าว วันนี้
คุณมั่นใจไหมครับ
น่าจะถึงไหมล่ะ
คุณมั่นใจไหมครับ
น่าจะได้
ตอนนี้อยู่พนมกดดันเที่ยงถึงเวโรนาเอาคอฟฟี่แก
ได้ข่าวว่ามีแผน2ครับ
แผนสองตรงนี้เลย
ตอนนี้เรากำลังแวะทานข้าวเช้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ
Wanna believe in you, believe in oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go.
Oh, baby, I just gotta know.
ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะครับ 9 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังเข้าสู่กบินนะครับ กำลังปั่นอยู่ ก็จะเจอทางเนินแล้วครับ แวะที่ปั๊มกบินนะครับกบิน304นะครับ ตอนนี้เราปั่นจักรยานมาได้100 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:36 นาทีนะครับ เราจะแวะ พักที่ปั๊มนะครับปตท.แล้วก็ เดี๋ยวแวะ ทานข้าวกันที่นี่นะครับ คงใช้เวลาพักที่นี่นานหน่อย
ได้ไง เดี๋ยวมันตรงไหม
อันนี้คือท่าตามสบายพักใช่ไหมครับเนี่ย ท่าหย่อนขาอันนี้ท่าหย่อนไข่
สารทำก็อุปมาทำตะคริวกินเขา
เอาหลอกแล้วล่ะ
เฮ้ยจริงๆเขาบอก
เรากำลังปั่นอยู่ตอนเวลาสักเกือบ 10 โมงกว่านะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่เข้าเขตกบินนะครับอีก7 กิโล มาแวะ กินข้าวเที่ยงครับ ตอนนี้ประมาณ 11:40 ก็มาอยู่ที่ตลาดอุดมสุขกบินบุรีนะครับ ก็เรามาแวะทานข้าวกันที่ศาลาตรงนี้ เรือนไม้นะครับ พักขานิดหน่อย งานนี้ต้องมีนวดแล้ว ต้องมีนวดแล้ว
มีปัญหานวดเหรอครึ่งวันแล้วครึ่งวันครึ่งทาง
ขออนุญาตถามหัวหน้าทิพย์หน่อยครับ มีแผนยังไงบ้างครับ
แผนเอาแผน7หรือแผน 8 แผน10เลยครับแผน10คืออย่างนี้คือเลี้ยวกลับครับเลี้ยวกลับ
เอาแผน10เลยครับ
เลยแผนจ่างไป แผน10เลย
คุณมีแผน11ไหมครับ
ไม่มันมา7 คนเขาเรียก7ประจันบาน
7ประจันบานใช่ไหม โอเคใครช้าก็ตัดทิ้งไป
มีแผน 11
ก็เหลือ 6ประจันบาน
มีแผน11นะ
11ยังไงเอ่ย
ไปถึงแล้วกลับเลย
ครับครับนั้นกลับตอนนี้เลยโบกรถยังทัน
ขี่แบบ
เอาจริงตกลงเราถึงเราจะไปนู่นข้ามเขาไป
ออแดกอ่ะ ถึงแล้วกลับเลย
ครับเขา เห็นแนวเขาแล้วจะบ้าตาย
แล้วเราจะไปพักที่ไหน
ผาเก็บตะวันสิครับ
อ๋อผาเก็บตะวันอย่างนี้ก็ไม่
ถ้าเราไม่ได้ผาเก็บตะวันเราจะกลับ
อย่างนี้เราก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องจองไม่ต้องรีบ
เฮ้ยผมจองไว้แล้วครับ
2 ทุ่มก็ได้
จองแล้วเดี๋ยวโทรไปเลื่อน
เดินทางเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางต่อนะครับ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่ กบินนะครับ น่าจะเลยกบินมาแล้ว อีกประมาณสัก60 กว่าโลก็น่าจะถึง ผาเก็บตะวันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าขอบคุณครับ บนสะพานนะครับ ไม่รู้ตรงไหนก็สะพานทับลาน รู้สึกได้ถึงความทรมานครับ ปวดขาเมื่อยล้าร้อน โอ้มันคือความทรมานอย่างหนึ่งครับ โอ้เหนื่อย เหนื่อยครับ เมื่อยเลยครับ ไม่รู้มาทำอะไรเนี่ย มาแบบไหนมาแบบเหนื่อยๆ ก็อากาศร้อนนะครับดู โอ้โห แต่ก็สนุกครับ ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆมันครับสนุกครับ เหนื่อยครับ โอ้ นี่เรากำลังจะผ่านอุโมงค์ครับ นี่คือ ความโหดนะครับ ของเขาลูกนี้ นี่คือความชันนะครับ สังเกตดูเหงื่อ รถนะครับ น้ำหนักรถขนาดนี้ครับ สัมภาระจะเต็ม ขึ้นมาบนเขานะครับ ลูกนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห แทบแย่ครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วไม่รู้ น่าจะบ่ายปั่นไม่ไหวครับ ก็เลยขออนุญาตพักก่อน พักตรงนี้ดูสังเกตดูรถ10 ล้อครับ ยังจะต้องชะลอเลยนะครับ มันไม่ได้ผ่านกันได้ง่ายๆนะครับ10 ล้อกำลังขนาดไหนยังต้องค่อยๆเข็นเลยครับ แล้วผมจะเหลือแล้วครับเนี่ย ก็ เรามาหยุดพักตรงนี้ครับ อันนี้เรามาเจอ เพื่อนชาวฝรั่งนะครับ พอดีเราไม่เคยเจอกันมาก่อน ปั่นนะครับ อันนี้น่าจะมาจากอินเดีย
Wow!
อันนี้ชาวต่างชาติเหรอครับเนี่ย ตอนนี้เรามาถึง ผาเก็บตะวันครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็น ก็ ทำ ระยะทาง170 โลนี่ ถือว่าหนักเอาการเพราะว่ามีเนินค่อนข้างเยอะ ก็สภาพ ตอนนี้ตอนเย็น ก็เกือบมืดแล้วนะครับ อย่างแย่ เหนื่อยครับ ยังไหว
เขาจองมาแล้วเขาอินโดนีเซีย
บินนะครับ คุณก็ต้องเสียค่าขนค่ารถค่าอะไรก็ต้องคีนั่นคุณ นั่นน่ะก็ได้แต่เขาคนทำอย่างอื่นก็ไม่รู้ว่าคุณ
เดี๋ยวเราคุยเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวคุยก็ได้ เดี๋ยวลองคุยพร้อมกัน ตอนนี้เรามาถึงด่าน ตรงผาเก็บตะวันแล้วครับ อันนี้สีหน้า เป็นไงบ้างครับ
ผมอะ
หมดไหม
ถามว่าหมดไหม
ยังเหลือ
มันก็หมดมั้งหมดน่าจะหมด
เอากลับเลย
ตังค์อะ
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าผมหมด ไม่เหลือแล้ว
หมดเนาะ
หมด
ผมมาหมดตรงที่ทางแคบเนี่ย ตรงลงจากเนินตรงลงจากป้อมอะ แล้วมาขึ้นไอ้79เขาพังม้าเนี่ย
อืม
ทางมันแคบด้วยแล้วก็หมด
อ๋อเข้าใจละมันบีบ
แล้วก็บีบ
แล้วมันต้องระวัง
ยอดเลย
รถด้วย
เขาก็ต้องการมาพักผ่อนเขาไม่ได้เดินเจ็บคุณเนาะเขามาเขาก็ตั้งหลายคน
เป็นไงครับคุณโมด
โอ้ยไม่ไหวแล้วเขาก็อยากมาพักผ่อนมันก็เข้าใจ
ครับ ขอรถ service ได้ไหมครับ
ถือว่ามาถึงแล้ว บรรลุเป้าหมาย
คนละหน้าที่กัน
ขอรถ service ได้ไหมครับ
เหมือนคุณต้องเข้าใจคุณก็อยากมาพักผ่อนคุณมาโอ้โหเช้า
ก็ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับหลังจากที่เราปั่นจักรยานมาแล้วนะครับ จากฉะเชิงเทราเนี่ยก็มาถึง ผาเก็บตะวันแล้วนะครับ ตอนนี้เราทานข้าวเรียบร้อยเราไม่ได้ถ่ายรูปตอนทานข้าวให้ดูเพราะว่า เรารีบนะครับ เราก็หิวมากแล้วก็เหนื่อยเราก็เลย จะขออนุญาตจบคลิปนะครับแล้วก็นอนในเต็นท์นี้ พักผ่อนนะครับ ก็ทริปนี้สรุปว่าโหดนะครับ170 โล
ที่กับข้าวมันอย่างเยอะ
ทางชันแทบหมดแรงครับ
อะไร
แทบหมดแรงก็ไม่ไหวครับถ้าใครคิดจะมาปั่นจักรยานนะครับ
เอา จะดู
ที่ผาเก็บตะวันเนี่ย
ข้าวก็ไม่ต้องคิดหรอก
มันก็จะมี
ไม่เป็นไรข้าวเพิ่มไม่ต้องคิดหรอก
ประมาณ 6-7 กิโลที่เป็นเนินทางชันตลอดเพราะนั้นเนี่ยใครจะขึ้นมาทางนี้ก็ ต้องมีการซ้อม ก่อนขึ้นเขาก่อนเพราะว่ามัน ลำบากมาก เราปั่นจักรยานเนี่ยจากแปดริ้วเนี่ยประมาณตี 5นะครับ มาถึงนี่ก็เกือบทุ่ม 1 ทุ่มนะครับ
สออยู่ตรงนี้
ก็
ป่าแม่งคนเต็มกระจาย
ขอบคุณนะครับวันนี้เราคงจบคลิปในเต็นท์เท่านี้ครับขอบคุณครับ คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ผาเก็บตะวันนะ เมื่อวานเราปั่นจักรยานมา คือเต็นท์ที่เรานอนนะครับ เมื่อคืนเราปั่นมาอย่าง ทรมานสังขาร ตอนนี้ร่างกายก็เจ็บปวดไปหมด อันนี้คือจักรยาน นะครับ นี่คือบรรยากาศ จุดกลางเต็นท์ที่ผาเก็บตะวันนะครับ นี่คือเพื่อนร่วมทริปเรานะครับ ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน นักท่องเที่ยวก็มา จุด ไฮไลท์นะครับ ดูทะเลหมอกนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เขาก็มีจุดกางเต็นท์
สติ๊กเกอร์ที่แปะ
นี่คือถ้าคุณไม่เคยเห็น รถพ่วง ขึ้นทับเบิกเฮ้ยคุณขึ้นทับลาน ผาเก็บตะวันคุณต้องมาดูเลยคลิปนี้คุณต้องมาดูคลิปนี้
ใครกินข้าวแต่เช้าเนี่ย ขยันจริง
แก่แล้ว
ก็จะพูดมาถ่ายผู้ชาย
ไปถ่ายรูปก่อนกลับนะจบทริปกันตรงนี้ ครับ ทริป